อันนี้คือเหตุอีกหนึ่งเหตุผลนะที่รีบไม่สามารถเอารถเก๋งเอารถยนต์ของรีบมาได้นะ เพราะว่ามันแบบ เสร็จแล้วนะ <laughs> เสร็จแล้ว ตอนนี้นะคะทุกคน ทุกคนก็จะจำเบอร์รี่ไม่ได้นะ เพราะว่าเบอร์รี่แต่งตัวมา ซื้อข้าวไปนาให้พ่อนะวันนี้ภารกิจของเบอร์รี่ก็คือ จะต้องซื้อข้าวไปให้คุณพ่อที่ทุ่งนาค่ะ ปัญหาของเราคือตอนนี้หานาพ่อไม่เจอนะคะ ของคุณพ่อไม่เจอค่ะตอนนี้ นาพ่อฉันอยู่ไหน คุณพ่อ พ่อคะ อยู่ใส่ดี เอ้ย เสร็จละ ล่าสุดคือเขาเสร็จแล้วค่ะดิฉันมาสายมาก เสร็จแล้วนะ ฉันจะต้องโดนพ่อด่าแน่ๆทุกคน ข้าวคือเก้มากเลยนะก็คือมาไม่ทันเวลาว่ะ วันนี้ คือตอนนี้ก็เหลือดิฉันแค่คนเดียวเว้ย เอาจริงคือ มันช้าไปหรอทุกคนรีถามก่อนว่า มันช้าไปหรอกันที่ลี่ พ่อมาทำงานหกโมงเช้าอะแล้วลี่เอาข้าวมาส่งตอนเที่ยงครึ่งอะค่ะมันช้าไปหรอลี่งงมากคือพ่อแบบไม่โอเคเลยอะ แล้วคือเนี่ยดิฉันก็เกลเกลมาก อันนี้แค่เริ่มนะคะเป็น อี พี แรกที่เรามาส่งข้าวคุณพ่อเดี๋ยวเราไปติดตาม อี พี ถัดไปที่เราได้มีโอกาสมาทุ่งนา